โอเค เดี๋ยว ตุ่มเต็ดเดี๋ยวผมขอ ไปพักเครื่องก่อน เครื่องร้อนกี่เลยอ่ะ เป็นเหี้ยวะเนี่ย ใครยังอยู่บ้างบวกหนึ่งหน่อยจ้า เดี๋ยวเครื่องแม่งร้อนอีก เครื่องร้อนอ่ะ เมื่อกี้เนี้ย ร้อนกี่เลย ดีผมถอดเคสมา กันอยู่ป่ะ เออ ตอนนี้มันก็มันก็อุ่นๆแล้วตอนนี้ เชี่ยอยู่ดีๆเครื่องแม่งร้อนเฉยเลย ร้อนกี่ด้วย แม่ง มันเริ่มอุ่นๆแล้วตอนเนี้ย บวกหนึ่งหน่อยแล้ว มีใครอยู่บ้าง แป๊บนึงนะ กูถอดแม่งเลยดีกว่าเนี่ย แล้วก็ชาร์จไปด้วย ทดสอบ มีใครยังอยู่ไหม บวกหนึ่งหน่อยแล้ว เดี๋ยวตุ่มต่อเนี่ย เที่ยอยู่ดีเครื่องร้อนเฉยเลย มันเคยเป็นตั้งแต่ไปกีฬาเตะ มันหยุดบ่อยด้วยช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ นี่ได้ครบละ มีใครยังอยู่ไหมเนี่ย ขออภัยด้วยนะ สตรีมมันหยุดบ่อยนะครับ มาไหม คนดูหายเมื่อกี้เนี้ย เชี่ย เป็นไปได้ไงเนี่ย มีใครยังอยู่ไหม หายอะ จะตุ่มไหมเนี่ย ตุ่มต่อเลยดีกว่า ในขณะที่กำลังรอคนดูนะ คนดูหายไปหมดเลย เย็ดเข้ มาตุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับ ไม่รอแล้วครับ โอ้โห โอเคโห เอ มาอีกแล้ว เอ บวกอะ เอ บวกไปไหน อืมแต่งขึ้นแต่ไม่ใช่ อืม โอ้โห แม่งเอ้ย แต่งไม่ขึ้น ห้าพัน ขี้เหี้ยวเนี่ย หมดเป็นหมื่นเลยเฮ้ย นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลย หกชิ้นละ ชิ้นที่เจ็ด ไอ้ตัดใหญ่ชิ้นเดียว มันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย คนดูหายเลย สตรีมหลุดหรือเปล่าเนี่ย ถามจริง โอ้โห อีกชิ้นเดียวเท่านั้นน้องหนู โอ้โห แบ่งไม่ขึ้น โอ้โห เอ มาไหวเกิน เหลือสักสองพันก็ยังดี ให้มาแบบชื่นใจหน่อยก็ได้นะ โอ้โห นึกว่าแต่งขึ้นไม่ใช่ อือหือ แต่งไม่ขึ้นเนี่ย ใครยังอยู่บ้างบวกหนึ่งหน่อยอ่ะ คนดูหายไปหมดเลย ขออภัยด้วยเมื่อกี้มันสตรีมมันหลุดนะครับ เครื่องร้อนประเด็นอะ <laughs> จะหมดเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ โอ้โห แต่ง แต่ไม่ใช่อันนี้ แต่งขึ้น โอ้โห ตั๋วบิน โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่ น้ำหอม แต่งขึ้นมาอย่างนี้ ถุงมือ เปิดก่อนได้เปรียบ อือหือ เหี้ย โอ้โห ไม่มีอะไรขึ้นมาแม้แต่ชิ้นเดียว โอเค มา มาแล้ว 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 ธนากรยังอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ตอนนี้สถานการณ์เหลือ เอ บวกชิ้นเดียวครับ ขออภัยด้วยนะ โอ้โห เอ อีก อีกชิ้นเดียว ไอ้น้องหนู มันต้องมาแล้ว จะหมดเยอะไม่ได้ โอ้โห เจ็บ นี้อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม ไม่ลืมจริงๆ อีเวนต์นี้ ไม่ออกเลยอ่ะ ดูดิ แตกไม่ขึ้นเลยอ่ะ พักหลังมา โอ้โห คะแนนเต็ม เปิดให้ได้เอวงหน่อย โอ้โห ไม่ได้ แต่งไม่ขึ้น โอ้โห โอ้โห ไอเฮ็ดเค เมื่อกี้ค้างด้วยนะ โอ้โห โอ้โห เอ อือโอ้โห มา โอ้โห แต่งไม่ขึ้นเลยอะ เหลือสองพันกันนะ เฮ้ย มันจะล็อกเอบวก อันสุดท้ายมันไม่ได้ โอ้โห คะแนนเต็มอีกแล้ว เดี๋ยวขอขายจี้ก่อน ขาย A ไป เหลือสองร้อยสุดท้ายเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย A บวกชิ้นสุดท้ายลูกพ่อ ไอ้เหี้ย ปิดตะกี้ไอ้ตัดเอ้ย หมดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห เหี้ย ไอ้ตัด โอ้โห ยัดแม่ ปิดเท่าไหร่วะเนี่ย เมื่อกี้มีเจ็ดพันสองใช่ป่ะ ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันห้าสิบ ใช่ป่ะ ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เออ ประมาณนั้นแหละ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ้เหี้ย ก็ตีไปตั้งประมาณ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ไอ้ตัด จี้เหี้ยเนี่ยโคตรแพงเลย แต่ก็ถือว่าคุ้มนะ เดี๋ยวสองพัน เดี๋ยวแลกมาก่อนเลย เชี่ย กูปิดได้ยังไงเนี่ย ไอ้ <laughs> เหี้ยแค่ อ่า อย่าไปแลกกินจี้กินนี้นะครับผม โอเค แล้วแลกมาเลยแล้วกัน ได้อะไรเอ่ย มาดูกัน ตัดการ์ดเจ็ดติบถือว่าดีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปตุ่มจี้ตรงนี้กันนะครับผม เฮ้ยอยากได้เป็นโจร ขอเป็นโจรหน่อยเร็วเป็นโจรมาลูกพ่อ ถ้าได้เป็นโจรมาถือว่าคุ้มเลยเวนนี้ มาไหม มาไหม ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบยังไงยังไงเป็นโจรเป็นโจรเป็นโจร ตัดเอ้ยไม่ใช่อ่ะนาย โอ้โห ขยับมาอีกสักหน่อยหนึ่งกูได้เป็นโจรเลยเนี่ย เชี่ยแต่มันไม่ได้ ก็ถือว่าปิดนะเออ ก็ถือว่าปิดนะครับผม ไปอัพก่อนแล้วกันนะครับ อยู่ไหนวะเอออยู่นี่ ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ห้าพันหนึ่ง นะครับผม โคตรจุกเลยอะ แต่ละอีเวนต์ แทบจะร้องไห้อะ กูจะเอาอะไร <laughs> รีไตอะไรอะ มึงละกัน โอเค กูจะเล่นให้ดูเลยไหมล่ะ ไหนๆก็ปิดแล้วเดี๋ยวผม เพราะว่าเดี๋ยวพอดีว่าเครื่องมันร้อนเดี๋ยวทำคลิปรีวิวดีกว่าพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวขอไปพักเครื่องก่อนเครื่องมันร้อนจี่เลยนะครับผม เอ่อเดี๋ยว ขอ เป็นตัวนี้กันตัวไหนวะ มีเมียนอยู่ไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามีเมียนที่ถูกปลุกมาเล่นดีกว่าเนาะผมไม่มีทวิตมีเมียนขออภัยด้วยนะ มีแต่ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็จี้ใหม่นะครับผม อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเอาอันนี้มากัน กูก็มีจักรเจ็ดติบก็มีจักรเจ็ดติบ กูจะมีป้องกูจะมีป้องกันไหมเนี่ย <laughs> เออไอ้ยาเคทำไมมัน ดูตะเมอเกินจังอ่ะ มีมุดหลุมปะ มุดหลุมตีดติบ นี่ เดี๋ยวเล่นให้ดูตักตาหนึ่งเดี๋ยว พรุ่งนี้มันดูคลิปก็แล้วกันนะครับผม มา เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นด่านอารีนาดีกว่าเนาะ เออ เอ้ยแต่แต่ตะเกียบดีกว่า ลองสักตาหนึ่ง ดูดิว่า มันจะโหดไหมนะครับผม มา ไหนๆก็ปิดมาแล้วก็โชว์ให้มันโหดไปดิครับน้องหนู ผมไม่เหมือนเอาโล่มา พี่ตั้งห้องได้ไหม <laughs> เดี๋ยวตาหน้า เดี๋ยวตาหน้า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เดี๋ยวเล่น
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
กับคนดูดีกว่าสองสอง เออ มามอนอีโว เปิดตีไปก่อนครับจังหวะนี้ สวย
สี่
โอเค ไม่ต้องวาร์ปหรอกของหนู
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล โอ้เย่
แต่ผมไก่มากนะ <laughs> เออไก่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็สามารถหัดฝีมือได้ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า เดี๋ยววางไว้ตรง ตรง ตรงนี้กัน
ตาฉันแล้ว
ดับเบิลสองไป ลูกเต่าทอยแม่นดีนะ
สอง ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล ชิโย สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง
เหี้ยเหมือนมันจะไม่ออกเลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เออ
Double
เชี่ย ลงคุปไปดีตองออกเกาะมาสวย
ตาฉันแล้วก่อนนะ สี่
ทอยแม่นดี ทอยแม่นดี ชอบ ชอบ ชอบเดี๋ยวแปลงร่างก่อน
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล โอ้เย่
สวย
เสี่ยงดวง
มาแล้ว มาแล้ว
Double สิบ
เดี๋ยวตาหน้า เดี๋ยวตาหน้า เดี๋ยวเปิดให้เล่นเลย
Double สอง ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เขาน่าจะมาระบายตีหรือเปล่า เอ้า เขาไม่เลือกเว้ย ของสำคัญนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
จริง
Double สิบ
จัดจี้ได้มั่วสุดในสามโลก
จาก World ครับ
เชี่ย เอาอีกแล้ว ผมว่าน่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวค่อยมาเล่นตาหน้าดีกว่า
Double สอง
ขออภัยด้วยนะครับ เครื่องมันร้อนนะฮะ โอ้โห แม่ง ดูดิ
ดวง ตาฉันแล้ว
ขออภัยด้วยเดี๋ยว พรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม
สอง
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาตัดตีมต่อนะครับ
เสี่ยงดวง
โอ้โหทำไมมึงไม่เรียกวะ
ตาฉันแล้ว
เอสเค
ห้า
เอ
เสี่ยงดวง
อ เรียกมันเข้ามาน้องหนู เครื่องมันร้อนขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ stream หน้ากันนะครับ ไอ้เหี้ย stream โอ้โห แม่ง
ฉันคือสุดยอด
คือร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้ก็รอดูคลิปรีวิวจี้ใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม ตอนนี้เครื่องร้อนจี่มากเลยครับ เดี๋ยวเครื่องระเบิดครับผม เจอกันนะครับ